ยังไม่ทราบเลยเพราะอยู่ยังยังอยู่เชียงใหม่อยู่นะยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
แต่เบื้องต้นก็คือได้รับทราบตามข่าวแล้วใช่ไหมคะ
คือก็ทราบจากข่าวยังไม่รู้ว่าเป็นหมายอะไรเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานก่อนทำงานก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่ก็เป็นไปตามขั้นตอนใช่ไหมคะบิ๊กโจ๊ก
ไม่ได้กังวลใช่ไหมครับพี่โจ๊ก
อ่า ไม่ได้กังวลไม่ได้กังวลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานก่อนนะรับรับรับเดี๋ยวรับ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 เดี๋ยวรับท่านก่อนรับท่านก่อน
ค่ะ
ไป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  ไปไปไปทำงานก่อนทำงานก่อน
มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าตอนนี้มันเป็นเหมือนการรบนอกศาลนะฮะพี่โจ๊กเป็นการให้ทนายแบบว่ามาแถลงโต้ตอบกันในศาล
ไม่ไม่ ไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยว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 ค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวทำงานก่อนทำงานก่อน
ครับ แต่แต่ท่านรองไม่ได้กังวลใช่ไหมฮะ
ไม่ได้กังวลไม่ได้กังวลนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานให้เรียบร้อยก่อน นะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวสื่อไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์ท่านนายกก่อนอย่าอย่ามาสัมภาษณ์พี่นะเออเออไป
ครับครับครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากัน